ในไร่มันสำปะหลังอันกว้างใหญ่กลางแดดร้อนระอุ มีชายหนุ่มชื่อนายบุญ เขาเป็นคนขยัน อดทน และมีน้ำใจ มักแบ่งปันสิ่งของให้เพื่อนร่วมงานอยู่เสมอ เพราะเชื่อมั่นในคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าการให้ทานย่อมนำมาซึ่งความสุขใกล้กันนั้น มีเพื่อนร่วมงานชื่อนายเบิ้ลหนุ่มวัยเดียวกัน แต่ดูอิดโรยเหนื่อยล้า เขามักนำเงินไปใช้ในทางที่ผิด จนไม่มีแม้แต่เงินจะซื้อของกินตอนทำงาน ด้วยความสงสาร นายบุญจึงนำอาหารและน้ำมาแบ่งให้ด้วยใจเมตตาและอยากทำความดีเขาคิดเพียงว่าการให้ครั้งนี้คงช่วยเพื่อนได้บ้างโดยไม่รู้เลยว่าการให้ที่ขาดสติกำลังจะสร้างปัญหาตามมาวันแล้ววันเล่า นายเบิ้ลได้รับของกินฟรีเขาเริ่มเคยตัว ไม่คิดเก็บเงินไว้ใช้เพราะเชื่อว่ายังไง นายบุญก็จะนำของมาให้อยู่ดีจากการให้ด้วยความเมตตา กลับกลายเป็นการส่งเสริมความประมาทเวลาผ่านไปนายบุญเริ่มรู้ตัวว่าเงินที่เขาใช้ซื้อของให้เพื่อนหมดไปจนไม่เหลือแม้แต่จะซื้ออาหารให้ตัวเองเขานั่งนิ่งใต้ต้นไม้กลางแดดจ้าใจหนึ่งเศร้า อีกใจหนึ่งก็เริ่มเข้าใจบางสิ่งก่อนจะให้สิ่งใดจงพิจารณาด้วยใจที่ตั้งมั่นให้ด้วยความเต็มใจ ไม่เบียดเบียนตน ไม่เบียดเบียนผู้อื่นทานที่ถูกต้อง ไม่ได้วัดด้วยจำนวนสิ่งของแต่วัดด้วยความบริสุทธิ์ของใจเมื่อใจเป็นสุข การให้ก็เป็นบุญแท้แล้วท่านผู้ชมเคยเจอคนประเภทนี้ไหม แล้วท่านผู้ชมจะแก้ไขสถานการณ์อย่างไร คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง ขอบคุณที่รับชม